สวัสดีจ้ามื้อนี้สิมาตำ บักหุ่ง เวียงจันทน์เนาะตำแบบเวียงจันทน์เนาะพี่น้องฝานเส้นใหญ่ๆจังซี่นะจ๊ะไม่ประจังสิใส่บักพริกดิบเนาะจ้ะบักเลนบ้านเขาจะปลอมๆเนาะ บักเลมอนจ้ะทุกคน บักพริกดิบกระเทียมแล้วก็พริกแห้งสักหน่อยจ้า มันก็ยาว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 บักเลนจ้า เอาเลมอนจ้ะทุกคน เลมอนเนาะ จ้า แล้วก็ใส่น้ำตาลสักหน่อยเนาะ ตาลตัดจะแม่จังมักกินน้ำตาลค่ะ ตำเวียงจันทน์เขาบอกต้องใส่กะปิหน่อยนึงนะคะทุกคนกะปิจ้า ปลาร้าแซ่บๆจ้า ว้าว จากนั้นก็โยกโยกค่ะทุกคนโยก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  โอเค
ตอนบักฮุงจ้า ตำหลวงพระบางนี่จะซานหนาๆเนาะค่ะเนาะทุกคนเนาะ มันก็หยวกนะคะ ตำมือเดียวแล้วค่ะเด้อทุกคนค่ะ
ค่ะทุกคน น่ากินแล้วจ้ะ ตำหลวงพระบางจ้ะตอนใหญ่ๆไปเลยนะคะ ยังไงคะทุกคนมันจะแซ่บปะจ้า กินมันจังหน่อยได้เหรอเด้อตำกินเองเดี๋ยวมือหยิบเองไม่เป็นไรค่ะ อืม แม่จังว่า เพิ่มปลาร้าสักหน่อยเนาะค่ะทุกคนเนาะ อืม หยอกค่ะ นี่ค่ะทุกคน ตอนใหญ่ๆไปเลยจ้า อืม สวัสดีค่ะทุกคน มันจะพี่น้อง โอ้น่ากินบ่จ้ามันจะแซ่บบ่ค่ะ ตอนใหญ่ๆเลยค่ะ นี่จ้ะ ตำ อ่า หลวงพระบางนะคะนะตำหลวงพระบางมันต้องเส้นใหญ่ๆนะทุกคนนะ จ้า มาเด้อจ้าเด้อ มากินน้ำกันจ้าแซ่บ